ญาติโยมที่รักทั้งหลายเนี่ยจะเวลากล่าวสาธุต้องเปล่งออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ นี่จึงจะได้บุญเยอะ ใจเอคำสาธุได้เปล่งออกมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แห่งอานุภาพไม่มีประมาณนี่นะ นี่จ้ะพอเปล่งดังนั้นเนี่ยโอ้เวลาเชื่อมสายบุญง่าย นี่นะจ๊ะ พระเจ้าคุณหลวงปู่ท่านเชื่อมสายบุญท่านจะอาราธนาพระนิพพานมาเชื่อมเนี่ย ง่ายเลย บุญจะเติมไปเรื่อยๆเลย นี่จ้ะ ยังเป็นอสงไขยอัปปมาณังจะนับจะประมาณไม่ได้ นี่นะจ๊ะ ถ้าเทียบเป็นฟ้าครอบเนี่ย ในในฟ้าครอบเนี่ย ไม่มีสิ่งใดเลยไม่มีโลกไม่มีดวงดาวไม่มีอะไรต่างๆนะที่โล่งๆฟ้าครอบนี่เลยจ้ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญนี่อุปมานะ หลายหลายครอบเลยเออนี่แหละจ้ะ นี่ถ้าเรา มาต้อนรับท่านมาเอาบุญและกล่าวคำสาธุจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นโยมต้องไปฝึกนี้ซะผ่านมาสี่วันแล้วเนี่ย ยังสาธุยังไม่สมบูรณ์นี่นะจ๊ะ ต้อง perfect ต้องอย่างนี้นะเออ absolutely perfect ต้อง ออกมาจากศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้บอกกันต่อๆกันไปนะ จะบอกกันไหมจ๊ะ จะให้บอกกันต่อๆกันใหม่นี่เนาะสำคัญนะสำคัญ สำคัญทีเดียวเลยต้องอย่างนั้น แล้วก็ระหว่างเปล่งนี่ เออสาธุจากกลางกายแล้ว ให้เห็นหลวงปู่ไม่ได้คนหลวงปู่เนี่ยท่านผ่านมาไหมเราคงจำได้นะเพราะเพิ่งผ่านไปหยกๆใช่ไหมจ๊ะ อาราธนาท่านกลางกายจะได้ไปเชื่อมกับท่านได้ไง นี่ท่านจะได้เอาบุญมาเติมบุญเติมบารมีเชื่อม สายบุญอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น ทำให้เป็นนะลูกนะ ในวันพรุ่งนี้วันที่ ที่ห้าใช่ไหมจ๊ะวันพรุ่งนี้นะ ของการเดิน นี่นะจ๊ะ สี่วันมาเอาละ เราเพิ่งเริ่มต้นใหม่ ก็ยัง ไม่ค่อยอะไรยังโนเนะอยู่ นี่เนาะเออ แต่ตอนนี้ไม่เนะแล้วนะ นี่เนาะ โนะแล้ว <laughs> นี่สำคัญนะ ต้องทำให้เป็นนะลูกนะ ที่ทำมาสี่วันนั้นเราทำได้ แต่วันที่ห้าเป็นต้นไปต้องทำเป็นนะลูกนะ ไหนลองสาธุมาจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดที่จ๊ะ อืมอ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าแม้ครั้งที่สาม อ่าใครมีความรู้สึกก็ออกไปจากศูนย์กลางกายมั้งจ๊ะ สอง เห็นไหมต้องเริ่มต้นที่ถูกต้อง นี่ไง ทุกอย่างเลยเลยจ้ะ ถ้อยคำก็ดี ใจ ถ้อยคำที่เราเปล่งเสียงออกมาด้วยกายก็ดี กายวาจาใจตั้งอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ตามทันไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นสี่วันอ่ะละเราอยู่ในช่วงรันอิน ยังอุ่นเครื่องอยู่นะยังวอร์มวอร์มตอนนี้เราจะเดินจริงๆในวันที่ห้านะอ่านี่นะ เดินนี่นะจ๊ะ เดินในเส้นทางบุญนะ ในเส้นทางเดียวกับที่อ๋อผู้มีบุญมีบารมีในการก่อนเขาเดินกัน ดีไหมจ๊ะ ดี นี่โอ้ทั้งพระทั้งโยมโอ้